ครับ สวัสดีครับ ชื่อพุทธนะครับเอ่ออยู่ศิลปศาสตร์ปีสองครับผม
สวัสดีค่ะ ชื่อเตยค่ะ อยู่คณะแพทย์ปีสองค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อแหม่มค่ะ อยู่คณะแพทย์ปีสองเหมือนกันค่ะ
ก็มาจากงานประกาศครับรอบเอ่อ Stranger Night กันคืนนั้นเอ่อได้พี่เพลสชวนมาครับ
ของหนูก็คือตอนแรกหนูสนใจเกี่ยวกับคริสต์อยู่แล้วอะค่ะ แล้วก็ทีนี้ได้มารู้จักกับแหม่ม แล้วก็ได้รู้ว่าแหม่มมาโบสถ์ หนูก็เลยรู้สึกว่าสนใจและลองเปิดใจมาค่ะ
หนูก็มาจากงานประกาศเหมือนกันค่ะ ได้ไปเจอกับพี่ๆ แล้วก็พี่ๆชวนมาที่โบสถ์ก็เลยเปิดใจมาค่ะ ค่ะ ตั้งแต่ครั้งแรกที่ได้มาโบสถ์ก็คือได้รู้สึกถึงความรักของพระเจ้า แล้วก็พี่ๆที่คอยอยู่ที่คอยสอนตอนมาใหม่ๆค่ะ แล้วก็ทำให้แบบว่าอยากมาโบสถ์ทุกๆครั้งเลย รู้สึกว่าเหมือนได้รับการเสริมสร้างได้รับพลังใหม่ๆในทุกครั้งที่มาเลยค่ะ ก็เลยเลือกที่จะตัดสินใจติดตามพระเจ้าค่ะ
ของหนูนะคะ ตอนแรกก็ยังไม่แน่ใจค่ะ แต่พอได้เข้ามาโบสถ์แล้วก็ได้รู้จักกับพี่ๆเนี่ย เราก็ได้ยินข่าวประเสริฐของพระองค์มากขึ้น ได้รู้ว่าพระองค์ทรงดี แล้วก็รู้สึกว่าเมื่อช่วงล่าสุดที่ผ่านมาเนี่ยค่ะ เหมือนเราเหนื่อย เราเราได้มีการอธิษฐานกับพระองค์ แล้วพระองค์ก็ตอบรับคำอธิษฐานของเรา มันจึงทำให้เรารู้สึกอยากจะติดตามพระองค์ค่ะ
ครับของผมก็จะคล้ายๆกับของเต้ยคือตอนแรกก็ยังไม่เข้าใจยังไม่เชื่อแต่ได้พี่ๆได้มาคอยช่วยเหลือคอยอธิบายคอย take care ก็ได้ได้รู้ถึงความรักของพระเจ้าแล้วก็ในต้องเท้าความว่าในชีวิตผมมีเรื่องบังเอิญเยอะมากก็พอได้มารู้ว่าจริงๆแล้วเรื่องบังเอิญไม่มีจริงมีแต่พระองค์คอยชี้นำอยู่ในเบื้องหลังก็ถ้าไม่รู้อ๋อจริงๆแล้วเรื่องราวทั้งหมดมันเป็นอย่างนี้เป็นเพราะพระองค์ก็ทำให้ติดตามพระองค์ครับ
หลังจากรับบัพติศมาแล้วนะคะ หนูหนูรู้สึกมีความรู้สึกดีมากๆ เหมือนคือพระวิญญาณบริสุทธิ์ได้มาทำงานในจิตใจของเรา มันเหมือนกับเรามีความเชื่อในพระองค์มากขึ้น เรามอบความรักกับให้กับพระองค์มากขึ้น รวมไปถึงเราเปิดใจที่จะอธิษฐานกับพระองค์หรือหรือพึ่งพาพระองค์มากขึ้นค่ะ
หลังจากที่ได้รับบัพติศมาแล้วนะคะ ก็รู้สึกดีมากๆเหมือนกันค่ะ แล้วก็รู้สึกว่าพระคริสต์เอ่อได้ทำได้ชำระล้างเราให้บริสุทธิ์จากบาปค่ะ รู้สึกเหมือนมีชีวิตใหม่ที่ถูกชำระล้างแล้วค่ะ
ครับของผมก็จะคล้ายๆกันก็จะรู้สึกได้เปลี่ยนเป็นคนใหม่ได้รู้สึกอัปเกรดจิตใจของเราได้ใกล้ชิดกับพระองค์มากขึ้นแล้วก็ทำให้เรากล้าที่จะอธิษฐานกับพระองค์มอบความรักให้กับพระองค์ครับ ก็ พระเจ้าใจดีกับผมเสมอครับ
ของหนูนะคะ หลังจากรู้จักพระเจ้าแล้ว ทุกสิ่งที่เกิดขึ้นไม่ว่าดีหรือไม่ดี พระเจ้าเป็นพรกับหนูในทุกเวลาค่ะ
พระเจ้าเหมือนพระผู้ช่วยในชีวิตของหนูค่ะ แล้วก็พระเจ้าทรงอยู่กับหนูทุกๆตอนเหมือนเป็นเพื่อนอีกคนของหนูเลยค่ะ